สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำไซรัปดอกอัญชัน หรือน้ำเชื่อมดอกอัญชันเข้มข้นนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถนำมาต่อยอดทำเมนูต่างๆได้หลายเมนูเลยนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีดอกอัญชัน ซึ่งจะใช้เป็นดอกอัญชันแห้งนะคะ ใช้ดอกอัญชันแห้ง 10 กรัม ใบเตย น้ำตาลทราย และน้ำสะอาด เพียงเท่านี้เองค่ะ นำดอกอัญชันแห้งไปล้างเอาฝุ่นออกก่อน จากนั้นใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ตามด้วยใบเตย น้ำสะอาด 700 มิลลิลิตร จากนั้นก็นำไปตั้งไฟ สำหรับดอกอัญชันมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงสายตา เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น ป้องกันตาเสื่อมจากโรคเบาหวาน โรคต้อกระจกต้อหิน ต้มดอกอัญชันในน้ำเดือดประมาณ 10-15 นาที ก็จะได้สีของดอกอัญชันเข้มเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะ พอครบเวลาแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำมากรอง เราจะใช้แต่น้ำดอกอัญชันนะคะ ปริมาณที่กรองได้จะได้อยู่ที่ 400-500 มิลลิลิตร ต่อไปนำน้ำดอกอัญชันที่ได้มาทำน้ำเชื่อมได้เลยนะคะ ใช้น้ำตาลทราย 1 กิโล เราจะใช้น้ำตาลมากกว่าน้ำที่ได้ 2 เท่านะคะ วันนี้เราต้มน้ำดอกอัญชันได้ 500 มิลลิลิตร ใช้น้ำตาลอยู่ที่ 1 กิโลค่ะ ต่อไปก็นำไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟปานกลางคนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลาย จนไม่มีเม็ดน้ำตาลติดที่ทัพพีแบบนี้นะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้ว ต่อไปเราจะใส่มะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไป1ซี่นะคะ กรดอ่อนๆของมะนาวจะช่วยทำให้น้ำเชื่อมไม่ตกผลึกนั่นเองค่ะ คนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ นำมากรอกใส่ขวดขณะที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ ขวดที่นำมาใช้ก็ควรจะต้มหรือลวกน้ำร้อนก่อน นำบรรจุขวดขณะที่ร้อนๆจะช่วยทำให้เก็บไว้ได้นานค่ะ น้ำเชื่อมเข้มข้นดอกอัญชัน สามารถนำไปต่อยอดทำเมนูอื่นๆได้หลายอย่างเลยค่ะ นำมาราดไอศกรีม ราดน้ำแข็งใส หรือจะทำน้ำอัญชันมะนาว ใส่โซดาลงไปด้วยเย็นซ่าชื่นใจเลยค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำอัญชันมะนาวกันค่ะ ใส่น้ำเชื่อมเข้มข้นดอกอัญชัน 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำอุ่นลงไป 100 กรัม หรือจะใส่เป็นโซดาก็ได้นะคะ ใส่น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ และใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เพียงเท่านี้ก็ได้น้ำอัญชันมะนาว เย็นชื่นใจคลายร้อนแล้วค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ น้ำเชื่อมดอกอัญชันเข้มข้น หรือไซรัปดอกอัญชัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ